วันนี้มาดูหนังไทยเก่าเป็นหนัง สิบหก มม นะครับ หาดูได้ยากนะครับ นางเอกมาจาก ฮ่องกงก็คือหลีมี่นะครับที่อยู่ขวามือนะครับ ส่วนที่คลำเหมือนคนตาบอดนั้นก็คือคุณ สุรสิทธิ์ สัตยวงศ์นะครับ เป็นพระเอกของเรื่องนะครับ ผู้สร้างก็คือวิจิตรเกษมภาพยนตร์โดยคุณบรรทูลองค์วิสิทธิ์นะครับ เป็นทั้งผู้สร้างและผู้กำกับนะครับนำนางเอกฮ่องกงคนนี้แหละครับหลีมี่มาร่วมแสดงกับพระเอกสุรสิทธิ์ สัตยวงศ์นะครับ หนังออกฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ที่โรงหนัง เอ็มไพร์ นะครับ แล้วปัจจุบันนี้หาฟิล์มดูไม่ได้แล้วนะครับ คงเหลือแต่เศษฟิล์มสั้นๆ ประมาณสักสองนาทีที่ท่านจะได้ชมต่อไปนี้แหละครับ รักคู่ฟ้า นี่ครับไปปิดโฆษณาหนังในสมัยก่อนนะครับ และนี่ก็คือนางเอกนะครับ คุณหลีมี่นะครับ ก็ ก็เหลือฉากที่เป็นไฮไลท์ของเรื่องพอดีเลยนะครับ เหมือนกับคุณหลีมี่นั้น ไปผูกคอตายนะครับ และคุณสุรสิทธิ์นั้นก็ เป็นคนตาบอดนะครับ มาช่วยไว้ได้นะครับ ก็เลยมาเช่าบ้านอยู่บ้านด้วยกันหลังนี้นะครับ เศษฟิล์มที่เหลือมานี่เป็นเศษฟิล์มซึ่งเหลือมาแบบไม่ประติดประต่อกันนะครับ ต้องใช้วิธีนำฟิล์มทั้งม้วนมาฉายดูก่อนนะครับ แล้วก็ ตัดฉากที่ดารานั้นคล้ายกันนะครับ แต่งชุดคล้ายกันหรือว่า เป็นดาราที่อยู่ในสีฟิล์มโทนเดียวกันนะครับ ออกมาไว้รวมกันนะครับ ก็จึงทราบว่าเป็นเรื่องรักคู่ฟ้านะครับ เนื่องจากมีคุณหลีมี่นี่แหละครับ ที่หน้าไปตรงกับใบปิดนะครับ นี่แหละครับฉากที่คุณสุรสิทธิ์ เนี่ยจะผูกคอตายตรงนี้แหละครับ แล้วก็ช่วยมา แล้วทีนี้ก็จะย้อนไปที่ ด้านในเรื่องนะครับ น่าจะเป็นคุณหลีมี่ตอนที่ ก่อนจะผูกคอตายนะครับ ก็ชีวิตรันทดนะครับ มาทำงานเหมือนในบ้านคนอื่นนะครับ แล้วก็ถูกเขาปล้ำนะครับ ส่วนคนที่เข้ามาปล้ำนะครับ ก็คือคนนี้แหละครับ คุณกมลพันธ์สันติธาดานะครับ แล้วภาพก็จะมีอยู่แค่นี้แหละครับ แล้วก็ ตัดไปที่ภาพอื่นนะครับ เห็นไหมครับ ก็เดินไปนะครับ แล้วก็ ร้องไห้นะครับ ในเรื่องเหมือนกับมีลูกแล้วนะครับ แล้วนี่ก็เป็นลอตโต้กับชูศรีนะครับ ซึ่งภาพก็ไปตรงกับใบปิดนะครับ มีเพียงฉากนี้ฉากเดียวแล้วครับ ที่ไม่มั่นใจนะครับ ว่าจะใช่ รักคู่ฟ้าหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตัวละครที่อยู่ในหนัง นั้นไม่มีชื่อในใบปิดนะครับ เพียงแต่ว่าฟิล์มมันอยู่ในม้วนเดียวกัน แล้วก็โทนมันคล้ายๆกันนะครับ เรื่องรักคู่ฟ้าก็มีเด็กด้วยนะครับ มีลูกด้วยนะครับ ก็เลยเอามาต่อรวมกันไว้ก่อนนะครับ ว่า อาจจะเป็นรักคู่ฟ้าก็ได้นะครับ หรือไม่แน่ใจก็อาจจะเป็นเรื่องอื่นนะครับ ก็สั้นๆนะครับ อุ้มเด็กแล้วก็เด็กคนหนึ่งตกน้ำนะครับ ตัวเองก็มา ที่จะช่วยเด็กนะครับ ก็วางเด็กอีกคนหนึ่งไว้ก่อนนะครับ นี่คุณสาหัสบุญหลงหรือคุณพฤหัสบุญหลงนะครับ ได้ยินเสียงนะครับ ก็รีบไปดูนะครับ แล้วก็คนที่ช่วยนั้นช่วยเด็กขึ้นมาได้นะครับแต่ตัวเองนั้นหมดแรงนะครับแล้วก็จมน้ำนะครับ งมหาอีกทีก็กลายเป็นศพขึ้นมาแล้วนะครับเห็นไหมครับ นี่คุณสาหัสบุญหลงนะครับ ก็ ชุดนี้ไม่แน่ใจนะครับนี่คุณอบบุญติดนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็น รักคู่ฟ้าหรือเปล่านะครับแต่ว่าโทนสีคล้ายๆกันนะครับก็เลยจับเอาไว้รวมกันก่อนนะครับ แต่ช่วงต้นนะครับที่เห็นคุณหลีมี่นั้นคือ รักคู่ฟ้านะครับซึ่งเป็นหนังที่ออกฉายในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับ เรียกว่าเป็นหนังเก่าที่สุดของหลีมี่นะครับที่มีฟิล์มภาพยนตร์เหลืออยู่นะครับ